หนึ่งในสมาคมที่วางเป้าหมายเหรียญทองเนี่ยก็บอกว่าอยากจะได้2เหรียญประวัติศาสตร์นะครับเป็นเหรียญทองก็มีการพูดถึงความพร้อมต่างๆไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนเรื่องของกัมพูชาก็ยังมีไม่เลิกเหมือนกันเพราะว่านักกีฬาบิลเลียดเนี่ยตัดสินใจถอนตัวจากซีเกมนะครับโดยอ้างเรื่องของความไม่ปลอดภัยทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยนักกีฬาตัวหลักของเขามีปัญหากับสมาคมและก็ไม่ได้ลงแข่งขันครับ
ถ้าเล็บตรงนี้ของหนูหนาหนูตะไบได้นะคะ ตะไบความหนาลง
ชีวะพร้อมด้วยลูคัสลูฮานหัวหน้าผู้สอนทีมชาติและนักกีฬาไทยชุดใหญ่นำโดยชัยวัน
หนูไม่ได้เป็นเล็บขบนะ หนูเป็นหนังที่อยู่ในซอกนิ้ว
อภิเชษฐ์ศรีรัตนประภาเข้าร่วมอย่างคึกคักนะครับเป้าหมายในซีเกมครั้งนี้ก็คือคว้าเหรียญทองทั้ง2ประเทศการแข่งขันก็คือเหรียญแฮนดิแคป
งัดหนังออกแล้วเวลาที่แผลหาย
2 4 โกนะครับแล้วก็ 4 ต่อ6 โก
หนูก็แช่น้ำ แล้วก็ตัดหนังขอบๆออก
โดย เรื่องนี้ก็น่าติดตามนะครับเพราะว่าโปโลเป็นกำลังสำคัญของเรามาเหมือนกันในการแข่งขันหลายทัวร์นาเมนต์ส่วนพนมเปญครับ พนมเปญโพสต์เนี่ยเป็นสื่อใหญ่กัมพูชารายงานว่าสมาคมกีฬาบิลเลียดกัมพูชามีมติไม่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันบิลเลียดในซีเกมแถลงการระบุว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยในปัจจุบัน
นี่ค่ะ นี่ตรงนั้นหรอ
มันไม่สามารถรับประกันความปลอดภัยของนักกีฬาได้โดยชุมโกซานนะครับประธานสมาพันธ์ก็บอกว่าความสุ่มเสี่ยงมาจากข้อพิพาทชายแดนการปิดด่านพรมแดนตั้งจุดรวมถึงเหตุรุนแรงข้ามแดนระหว่างไทยโจมตีพลเรือนกัมพูชาซึ่งสร้างค้วามหวาดวิตกอย่างยิ่งให้กับฝ่าย
ทำไมหนูจะมีความรู้สึกว่าตัดแล้วมันเหมือนแบบมันยังไม่สุด เพราะว่าเวลาที่หนูจับไปแล้วหนูจะรู้สึกว่ามันมีอะไรคำๆอยู่ในซอกนิ้ว
ใช่ใช่
กัมพูชาแต่จริงๆเนี่ยกีฬาชนิดอื่นเขาก็มากันนะครับ
นี่นะ อันนี้โล่งไหม
แล้วก็นักกีฬาตัวหลักของกัมพูชามือหนึ่งที่เคยเป็นเจ้าของเหรียญทองเนี่ย
รู้สึกเจ็บอยู่
ไม่ใช่โล่งไหมหนูจับเองก่อน
ก็ตัดสินใจถอนตัวออกจากปะทะกับสมาคมก็เลยอาจจะเป็นข้ออ้างบางมุมนะครับ
ขออนุญาต
จับเลย
ที่เอามาใช้ตรงนี้หรือเปล่านะครับก็น่าติดตามสำหรับซีเกมในครั้งนี้ทั้งหมดนี้คือกีฬาในช่วงนี้ผมลาไปแล้วสวัสดีครับ
รู้สึกโล่งละ
เจ็บอะก็คือจากการที่
คุณผู้ชมคะช่วงนี้เนี่ยอากาศมันเหมือนกันนะเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวร้อนแล้วก็นี่ก็เย็นๆมาอีกแล้วใครที่อยากดูแล
เรางัดแงะค่ะ
มันเป็นที่หนัง
ตัวเองนะคะปรึกษาได้เลยค่ะจากคุณเชนธนาสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ ดูนี้นะ
สวัสดีแฟนๆข่าวเที่ยงไทยรัฐนะครับวันนี้กลับมาครับเป็นของขวัญปีใหม่และเข้าสู่ช่วงสิ้นปีแล้วนะครับหลายคนก็รอคอยนะครับโปรโมชั่นช่วงปีใหม่ของคอลลาเจนอามาโดนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยตลอด8ปีที่ผ่านมานะครับรู้สึกว่าเดินสะดวกขึ้นลุกนั่งสะดวกขึ้นนั่งขัดสมาธิสะดวกขึ้นนะครับซึ่งนี่ครับถ้าย้อนไปเมื่อ8ปีที่แล้วเลยเราผลิตมาเป็นแบบกระป๋องแบบนี้โปรโมชั่นที่ทุกคนคุ้นเคยเสมอเนี่ยคือซื้อ2กระป๋องแถม2กระป๋องกินได้4เดือน 1,990 นะครับซึ่งปัจจุบันก็อย่างที่ทราบกันดีว่าเราลดค่ากระป๋องไปนะครับก็จะมาเป็นแบบซองทีนะฮะก็จะเป็น4ซองแบบนี้ก็จะกินได้4เดือนเหมือนกันแล้วเราก็จะขายอยู่เนี่ยถ้าที่ไทยรัฐนะครับก็คือซองละ399 บาทยังไงก็แล้วแต่เนี่ยประมาณ
นิดนึงนะลูก
1,600 บาทนะครับแต่เดี๋ยววันนี้จะมีโปรโมชั่นพิเศษมามอบให้นะครับแต่ต้องชงให้ดูก่อนครับเพราะว่าวันนี้ครับ original ครับต้นตำรับก็คือเราครับชงแล้วใสจริงๆนะแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวจริงๆความรู้สึกส่วนตัวเหมือนกินน้ำเปล่าจริงๆไร้กังวลเรื่องของไขมันน้ำตาลนะครับคาร์โบไฮเดรตนะคอเลสเตอรอลนะครับไม่ต้องกังวลเลยนะใครเป็นเบาหวานความดันโรคหัวใจทานได้ปกตินะครับ
เห็นไหมเนี่ย
เพราะว่าตรวจโภชนาการออกมาเจอโปรตีนสูง
เดี๋ยวดูชิ้น
98% กว่านะครับ อีก 1% กว่าเนี่ยใส่วิตามินซีแถม
โล่งไหมกดอย่างเงี้ย
รู้สึกโล่ง
ฟรีไปเรียบร้อยเพื่อเร่งการดูดซึมคอลลาเจนนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้ครับก็ย้อนรอยไป
อ่ะข้างโน้นมา
8 ปีนะครับ
หนูดูชิ้นสิ
คุณพ่อผมเองครับ นายวิเดชลิมปยารยานะครับเกิดปี
ไม่ลองมาตรงนี้
อ่ะ
2495 ครับทุกวันนี้ยังออกกำลังกายแล้วก็กินกับกาแฟดำทุกเช้าเพราะคุณพ่อเนี่ยก็จะเลี่ยงน้ำตาลด้วย
อุ้ยแม่จ๋า นั่นแหละลูกของหนูอ่ะเอาข้างนี้ขึ้นมา
ทุกวันนี้ก็ยังออกกำลังกายนะฮะวิ่งนะครับ วิดพื้นนะลุกนั่งได้ตลอดนะครับ 75 ปีแล้วมีความสุขก็
เดี๋ยวพี่ต้องทำแผลให้ทีเดียว
เลี้ยงหลานกันไปกินมาต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่ปี 64 65 66 67 จนปัจจุบัน 68 ก็จะสิ้นปีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ครับเอาง่ายๆเลย ขอแค่100สายพอนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวมันจะกระทบกับ 2 นาทีด้วยนะครับ ที่เรามีเทป on air อยู่แล้ว พอเป็นรายการสดและยิ่งเป็นข่าวเที่ยงไทยรัฐด้วยเนี่ย นานๆทีนะเจมส์ธนาจะได้มาสดๆแบบนี้นะครับ ก็เอานี่ไปห่อที่ 5ห่อที่ 6 ไปนะครับนี่จริงๆแล้วถ้าคิดราคาปลีกปกติคือ 399 เนี่ย6ห่อต้อง
ข้างนี้ยังอะไรไหม
อะไรนะ
2,400 นะครับ
ไม่ใช่ไหม
วันนี้เป็นราคาที่คนคุ้นเคยครับ ก็คือในราคาเพียง
ไม่เจ็บอะไรเนาะ
1,990 บาทแล้วแถมสมุดครับ
คือตอนที่ผมแงะมันเจ็บเจ็บอยู่
เอาไปเป็นของขวัญปีใหม่ให้อีก
แล้วตอนเนี้ย
2 เล่มด้วย ทั้งเซตนี้เลยครับ 6ห่อกินได้ครึ่งปีสมุดจดอีก 2 เล่มครับ
ลองบีบแรงๆนะ ไม่เจ็บอะไร
จ่ายราคาที่ทุกคนคุ้นเคยครับ 1,990 บาทนะครับจำกัดสิทธิ์แฟนพันธุ์แท้อามาโดนะครับ แค่100สายเท่านั้นเลย ถ้าเป็นสายที่ 101 เนี่ย มันจะมีราคาลอยอยู่ปลายสายคือ 2,290 บาท สมุดยังแถมให้นะครับ แต่ใครโทรทัน100สายแรกวันนี้นะครับ เรียกว่าถูกกว่าซองนึงเนี่ยนะ ไม่ถึงประมาณ 300 กว่าบาทนะครับ 200 กว่าบาทก็ได้แล้วนะฮะ วันนี้โทรได้เลยนะครับ 1451 หรือ add ไลน์ไปที่แอป Amado นะครับ
หนูไม่ได้มีปัญหาเรื่องเล็บนะ
วันนี้พี่ๆท่านไหนนะครับรับสิทธิ์เลยเพราะว่านานๆทีนะครับ
แต่ที่หนูเจ็บและหนูมีอาการคือ
ที่จะจัดโปรโมชั่นเล่นครั้งหนึ่งนะครับเราต้องทำเป้าของเดือนที่แล้วให้แตกก่อน
หนูเป็นหนังอยู่ในซอกนิ้วนะคะ
ถึงจะมีงบการตลาดมาจัดความสนุกให้ช่วงสิ้นปีแบบนี้
ไม่ใช่ชิ้นนี้เลยหรอก
แต่รอบนี้เนี่ยอาจจะเอามา 500 สายพันสายเหมือนสมัยก่อนไม่ได้จำกัดแค่100สายนะครับ ส่วนใครเป็นสมาชิกครับ ก็รีบเบ่งรีบเบิกนะครับ ลดให้อีก100เลยใช่ไหมลดให้อีก100เลยเหรอ 1,890 บาทนะครับที่กระดาษอ่ะงั้นต้องแจ้งทีมงานแล้วกันนะครับ 1,890 บาท เพราะว่า cue card เขียนมาแบบนี้นะครับ แสดงว่าน่าจะเป็นราคานี้แหละนะ 1,890 บาทสำหรับสมาชิกนะครับ
นิดนึง
รีบใช้สิทธิ์ได้เลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยต่อให้ไปซื้อในออนไลน์นะครับ ราคาที่ผมทำตะกร้าไว้ก็ซองละ 399 บาทอยู่ดี ยังไง 6 ซองก็ 2,400 บาทครับ วันนี้ใครเป็นสมาชิกเหลือ 1,890 บาทด้วย ไม่เป็นสมาชิก 1,990 บาทก็คุ้มครับ แถมสมุดอีก 2 เล่มด้วยนะ เก็บไปทำไปก็ได้นะครับ หยิบมือถือแล้วโทรมาเลยครับที่ 1451 นะครับ พิมพ์มาให้ใส่ด้วยว่าคือได้สิทธิ์แล้วนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ๆข้าราชการทั่วประเทศไทยด้วยนะครับ
เห็นไหม นี่
เวลาไปทำงานช่วยชาวบ้านนะ ขายโอท็อปนะครับ
นี่
ส่งเสริมกระทรวงต่างๆนะครับก็จะเจอพี่ๆข้าราชการบอกว่ากินคอลลาเจนอยู่นะฮะ
หนัง
ไปดูป้าจงครับนี่เกษียณเรียบร้อยแล้วเป็นอสมครับ
ไปนะ
ทุกวันนี้ความสุขคือการช่วยสังคม
อ่ะ หนูลองกดเอง
คืนให้สังคมนะครับทำกิจกรรมเพื่อสังคมนะครับนอกจากที่ใช้ชีวิตดูลูกดูหลานแล้วเนี่ยก็กินคอลลา
อ่ะ กดดูเลย เป็นไงคะรู้สึกว่าสุดแล้วใช่ไหม
อืม
เจนของเรานะครับ แล้วก็ไปช่วยชาวบ้านใช้ไฟต่างๆ
ที่หนูโดนตัดมาคือหนูโดนตัดแต่เล็บ